ไปถ้ามีผมจะซักไปบอกหลังไมค์พี่ ดีครับเฮียพ่อเบิ้ลสวัสดีครับพ่อเบิ้ลมาสวัสดีครับอ่ะวันนี้ย่อยๆครับแต่ราคาไอ้พาไม่ย่อยครับแต่ราคาเปิดย่อยๆไป นะครับเหรียญรุ่นนี้ คนที่บล็อกปิดรวยเงินล้านยาแดงไหมครับโหรวยเงินล้านยาแดงโอนมาแล้ว เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญปิดอาเหรียญเม็ดแตงครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์พี่รุ่นนี้ก็หาลงยายากครับนะ เม็ดแตงเลื่อนครับ นะครับ มันหาลงยายากแหละพี่เม็ดแตงเลื่อนอะนะครับรายการแรกลงยาม่วงครับ นะครับ เนี่ยครับอันปาก้าครับ รายการที่สองเนื้ออันปาก้ายาเหลืองครับนะอันปาก้ายาเหลืองพี่ มันหาลงยายากนะเม็ดแตงเลื่อนเนี่ย รายการนี้ครับ รายการนี้ไม่ใช่ทองทิพย์นะพี่เป็นกระไหลทองนะครับ กระไหลทองไม่ลงยาพี่กระไหลทองครับนะกระไหลทองอีกองค์หนึ่ง กระไหลทอง อันนี้อะไรวะ อันนี้ทองแดงยาเขียวครับทองแดงยาเขียว ทองแดงยาเขียวครับ อันนี้อะไรวะพี่อันนี้กระไหลทองครับพี่กระไหลทองห้าองค์เอาไป เอาไป หนึ่งร้อยสิบบาทครับ ห้าองค์เนี่ยหนึ่งร้อยสิบบาทตกองค์ละยี่สิบสองบาทครับ ลงยาสามลีโอสองเฮ้ย ไอสัตว์เข้ามาก็จะสั่งลีโอแล้วนะ เข้ามาก็สั่งลีโอแล้วนะครับ นะเม็ดแตงเลื่อนสมณศักดิ์ครับนะ รุ่นละสามร้อยห้าสิบพี่ห้าองค์นี้ไปร้อยสิบบาทลงยาสามกระไหลทองสอง นะครับ อ่ะพี่สิงห์ร้อยสิบบาท นะครับ ไปต่อพี่ ขอบพระคุณพี่สิงห์มากครับสำหรับรายการแรกครับ อ่ะเนี่ยครับพี่ นะครับ
ปากกาเหลืองละ
พี่ติงโน้ตพี่ติงโน้ตนี่ นะครับปิดแล้วก็
กาดินสอ
ไม่มีปิดแล้วก็บล็อกผมนะพี่นะผมผิดอะไรผมยังไม่รู้เลยนะพี่อยู่ๆก็บล็อกกันซะงั้นนะพี่ ปิดมาทั้งหมดยอดหกพัน หกพันเท่าไหร่วะหกพันแปดประมาณหกพันแปดพี่โอนมาจำมาสามร้อยครับที่เหลือบล็อกครับ เขาก็ว่าง มากมาเนี่ยพี่สังเกตไหมจะมีแต่ชื่อเขาเนี่ยเนี่ยชื่อเขาทั้งนั้นเลยผมเพิ่งมาดึงป้ายชื่อออกเนี่ยชื่อเขาทั้งนั้นเลยพี่ รายการที่สองเพชรสยามร้อยปีพี่นะครับ เพชรสยามร้อยปีนะครับ รายการนี้
กาดินสออะไร
นี่ดินสออยู่นี่ ต้องเอาพาเข้ามาขายพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาม่วงเข้มขอบม่วงอ่อนจีวรหน้าหลังหลังเป็นคุดนะครับองค์นี้เป็นหลังคุด นะครับ เพชรสยามก็ค่อนข้างที่หายากพอสมควรพี่ ตัวนี้ เนื้อทองแดงลงยาส้มนะครับ หลังพระพิฆเนศอ่ะมีหลัง เอาไปเหรียญละสี่สิบห้าบาทพี่ มีหลังคุดกับหลังพระพิฆเนศครับ เหรียญละสี่สิบห้าบาท masterpiece หลังคุดกับหลังพระพิฆเนศที่เหรียญละสี่สิบห้าครับ มีใครจะรับต่อไหมเมื่อก่อนผมขายสี่สิบแปดด้วยนะพี่นะ อันนี้เอาสี่สิบห้า อืมเหรียญละสี่สิบห้าครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีพี่นะครับ โอ้พี่ตะกัว พี่กิติศักดิ์อ่ะเก้าสิบ พี่ครับ ไปไม่ลำไม่ลาเออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมันปิดมาหกพันแปด มันโอนมัดจำมาสามร้อย คือถ้ามึงไม่เอาอ่ะมึงพูดกับกูดีๆบางทีกูอาจจะโอนมัดจำคืนให้มึงก็ได้นะเออเฮียพอดีที่บ้านผมมีปัญหาต้องใช้เงินนู่นนี่นั่นคือผมยังไม่พร้อม
หมาตายอะไร
ผมขออนุญาตเลื่อนก่อนได้ไหมหรือว่าขอยกก่อนได้ไหมเออกูว่ายังยังยังโอกาสหน้าจะได้เข้ามาปิดใหม่ กูก็ไม่ได้บล็อกไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะถ้ามันมีมีปัญหาจริงๆนะ ไอ้เหี้ยนี่เขาบล็อกกูไปเลยสัตว์เขาทิ้งเงินสามร้อยไปง่ายๆเลยไอ้เหี้ยเขาเขารวยนะเขาเขาคงรวยแหละพี่ ตัวนี้หลวงพ่ออิฐพี่นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์พี่เมื่อก่อนก็นี่รุ่นนี้คุ้มภัยให้ลาภครับเมื่อก่อนเหรียญหนึ่งก็แปดร้อยถึงหนึ่งพันครับ นะ ถ้าเป็นเนื้อตะกั่วหลังเรียบก็ก็หนักกับพี่ก็พันกว่าบาทแล้วครับ แต่เดี๋ยวนี้ราคามันลงพี่เหลือเหรียญละสองร้อยกว่าบาทนะครับนะ สองเหรียญเนี่ยเอาร้อยยี่สิบบาทพี่หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีครับมีตะกั่วหลังเรียบองค์หนึ่งอะ ตะกั่วหลังเรียบทุกวันนี้ก็สามร้อยอยู่นะก็ยังเอาได้แหละครับ สองเหรียญเอาร้อยยี่ครับ เหรียญละหกสิบ ไปไม่ร่ำไม่ลากูเลยไอ้สัตว์ ลำบากกูต้องมาดึงชื่อออกอีก กูละไม่ดึงแม่งหรอก หนุมานแผงฤทธิ์ อ่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นดวงดีครับ ดวงดีเป็นงานวัดสร้างครับ พี่บาสปิดร้อยยี่สิบ พี่สุภาพปิดยกไม่ทัน รุ่นนี้เป็นรุ่นดวงดีครับเหรียญรุ่นนี้เป็นงานวัดสร้างครับนะ แล้วรายการนี้ครับเป็นรายการแถมยกลังพี่ รายการนี้เป็นเหรียญนั่งพานนะครับรุ่นดวงดีวัดจัดสร้างครับหน้าหลวงปู่สวยๆพี่ลงยาแดงฉ่ำๆเป็นเนื้อชนวนหลังเรียบครับเลขโค้ดสิบแปด เนื้อชนวนหลังเรียบเลขสิบแปดยาแดง อ่ะ เดี๋ยวพี่มีใครจะเก็บไหมพี่งานวัดสร้างปีหกสาม ตัวนี้ รุ่นหนุมานแผงฤทธิ์นะครับพี่มนตรีสวัสดีครับ หนุมานพี่ลืมตาพี่ลืมตาไม่แต่ไม่ลืมตัวสวัสดีครับยังไม่ชินอีกแล้วพี่ กูชินแล้วแหละไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้อะไรหรอกเห็นไหมล่ะกูเอามาโพสต์ประจานไหมนะเพราะกูรู้ไงว่าประจานไปก็ไม่ได้อะไรหรอก เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา อ่ะตัวนี้เป็นรุ่นหนุมานแผงฤทธิ์ปีหกสามครับนะเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวกับรุ่นดวงดีเป็นชนวนยาแดงหลังเรียบครับคู่